เราเรียกสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ kasakishimori จาก s t o y ค่ะ คลิปนี้ก็จะลองเล่นคนเดียวดู
เล่นแล้วด้วย
แล้วก็ตัดคลิปในหลายแบบหลายๆแนวดูนะ
อันนี้คือ
Address the media.
กำลังจะไป
It's clear that Relink is one of a tech-filled utopia or a war-torn wasteland.
ใคร ยังไง เกิดอะไรขึ้น
Doctor is here.
โอ้รู้สึกเสียงเบากว่าปกตินะ
By the bullet. You'll be fine.
อุ๊ย พุ่ง อู้มีคนพยายามยิงผม เอ้ยไม่มีคนเข้าซ้ายเลยเหรอ เว้ยไม่ ไม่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 
Smoke barrage ready.
<laughs> มีคนมาเล่นแทนละ
เพื่อให้ไม่เป็นการขัดใจเราจะลองตัดฉากที่ยิงได้เยอะๆมาก่อนนะ จะได้ไม่ต้องแบบดูฉากไร้สาระของเราเยอะ
ว้าว คนละจึก
You won't die while I'm around.
ได้ยินเสียงปากเกิดครับ โอ้มันยิง100 เมตรไม่ได้แล้วเนาะ ว้าวไปแล้วลงลูกว้าย เอาไป ขึ้นไปหาเพื่อนกัน
You're lucky to have me.
Artillery barrage ready.
เอาเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เลยเหรอแบบจบเดี๋ยวนี้เลย
Allied forces are engaging at objective Bravo 2.
เยี่ยม
Gotcha!
มาจากไหนเนี่ย
Allied forces have taken objective Bravo 2.
<laughs> รถสอง คน
Let's go there.
จะถึงไหมน่ะ
Do not let GTI interrupt the Relink development.
อ้าวเสียซะแล้ว ไปมุมแซบกัน มุมอร่อย ไปมุมอร่อย อยู่นี่แหละ ยังไม่มากันอีกเหรอ อุ้ยข้างๆยิง บอททั้งนั้นเลยเนี่ยมนุษย์อยู่ไหนวะ เงียบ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 ปุ้ง <laughs> เอ็กคิวไม่ได้เหรอนั่งป้อมอยู่อะ ไม่ว่าจะเอ็กคิวได้ บอททั้งนั้นเลย อันนี้คนหรือบอทวะ แยกไม่ออกเลย มันเข้าไปข้างในแล้วนั่นน่ะ ไปคนละจึก
Healing in progress.
ไปคนละหลายๆจึก ลงเลยเหรอใจร้อน เย้เย้
Almost killed me.
เย้ เงียบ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 
Roger that.
โกรธกันบ้างแหละ
Artillery barrage incoming.
<laughs> ต้องมีโกรธกันบ้างอะ ยิงไม่ถึง ครับ อู้ <laughs> ปืนอะไรวะ ออกไปซ่าไซส์จะเสียแล้ว กูเอง
You're lucky to have me.
นัวนัวบอททั้งนั้นเลยเนี่ย
Enemy has taken objective Charlie.
คนไปไหนหมดครับ
Blend in. Hurry up.
เอ้ยใครวะ
Move there.
มันชนเราไม่ตายอะนะใครวะ เสียงตีนคือเต็มไปหมดเลยอะแบบพึบพับพึบพับ อันทารารีโบรสเลดี้
Requesting artillery support.
แซ่บ
Doctor is here.
Fight to the death for the new world!
แต้มไอ้นี่ทั้งนั้นเลย โอ้โหเจ็บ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  โอ้ยไม่ทัน ทัน ไปมุมอร่อยกัน มุมอร่อย มุมอร่อย
You're lucky to have me.
นั่งป้อมปืนดีกว่า
Found an enemy tank.
ขึ้นมา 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 ใครวะ ได้นิดนึง นิดนึง อู้อีกนิดนึง <laughs> เออ ไม่ได้
Enemy tank right there! Go get 'em!
บ้าไปแล้ว กูยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย <laughs> เอ้า อ๋อ เพื่อนเรียกรถเหรอ ใครวะ เอ๊ะ เรากลับที่D1ได้ไหมเนี่ย
Delta 1, reinforce fire support.
ปุ้ง ใครอะ โอ้ย มันปุ๊บปั๊บเข้าไปแล้ว
Target eliminated!
โอ้สวยกันเต็มเลย
The enemy has taken objective Delta 2.
ครับผม รถเราซ่ามาก
Barrage incoming.
ชนะแล้ว
We have nowhere to retreat.
เอ้า ทำไม อ่ะ
Take back our line.
ไปแล้ว โอ้ ทำไมอ่ะ
Copy. Vehicle drop to target location.
เข้าไซด์ด้วยครับผม
Delta 1,
มุมอร่อย มุม อร่อย
reinforce fire support.
Feeling better?
ขึ้นมา คุณ หมอ
We've held the line and the sector is secured.
<laughs> เร็วมาก
Operation complete. Well done.
เอ๊ะ เราคิดไปเอง ก็ปกตินะ 25 แต่ด่านนี้มันยาว ก็ไม่เท่าไหร่ มีแต่บอทเนี่ย เขาคิวกันเป็นร้อยกันเลย